สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Power Amp ครับ
ว้ายคุณพระช่วย
สี่ร้อยห้าสิบวัตต์แปดโอห์มนะครับต่อข้าง
คุณพระช่ว ย เกือบซวยซะแล้วละสิ
กำลังขับกับดอก สิบสอง นิ้วอยู่หนึ่งคู่นะครับ
รักเขา เขามีเจ้าของเขามาขอร้องให้คืนสามี
ตอนนี้เราต่อครับ มิกเซอร์ อี คิว นะครับแล้วก็ Power ครับ
ไม่เห็นเป็นได้เจอดี
สุดยอดดังดีมาก
ไม่รู้ไหน ว่าเขามีเจ้าของ ว้ายคุณพระช่วย คุณพระช่วย เกือบซวยซะแล้วสิเรา หนังเสือกระพือเช้าผู้กรอบเกลียวกล่าวว่าเรามีทองหนำซ้ำเป็นน้อยผู้กองไม่ยอมต้องฟ้องไม่กรองสิก่อนตายเสียหายหมดรถฉันซื้อสดก็ว่ารถเงินผ่อน คุณพระช่วย คุณพระช่วยเขาเลือกกระชอนว่าฉันเปิดบ่อนอยู่แถวบางบัว
สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ